สวัสดีจ้า นี่มะละกอหลังบ้านดาวนะคะ เยอะเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวไปดูหน้าบ้านกันนะคะ นี่จ้ามะละกอบ้านดาว เยอะเลย มาเอาเด้อจ้า อ่า มะละกอฟรีเด้อจ้า มาจ้า มาเอาจ้ามะละกอฟรี อยู่ต่างประเทศก็มาเอาได้เด้อจ้า นี่ เยอะเลยงาม อันนี้หมักฮูฮอนแลนด์เด้อจ้า นี่จ้า เพื่อนๆ นี่มาเอาได้เลย ฟรีเด้อจ้า อยู่นี่ฟรี นี่ค่ะเด็กมาเอาฟรีอยู่ด้านนี้ก็มีจ้า ต้นใหญ่ขนาดเลย อยู่พูน จ้ะ นี่ อ่า ต้นนี้ใหญ่อีหลีจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย เพราะว่ามันอยู่ใกล้หน้าต่างบ้านนะคะ เดี๋ยวเอามือทาบให้เบิ่งเด้อ คุณนะคะ ใหญ่ๆ จ้ะ ต้นนี้ก็เกิดขึ้นเองจ้า ถ้าต้นที่ปลูกแล้วบ่ค่อยได้กินจ้าเพื่อนๆ นี่เพิ่นเกิดขึ้นเองอันนี้นะจ้า เลยได้กิน อ่าค่ะคลิปนี้ก็บ่มีหยังเนาะจ้าเพื่อนๆไผบ่มีบักหุ่งก็มาเอาเด้อจ้า อ่าขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สวัสดีจ้า